คุณผู้ชมครับข่าวใหญ่ในแวดวงอาชญากรรมประจำวันนี้นะครับต้องบอกว่านักแสดงนักแสดงซีรีส์ดังเนี่ยทะเลาะกับแฟนสาวครับแล้วก็บอกเจ้าตัวอ้างว่ามีการยื้อยุดฉุดกระชากหยิบมีดมาแล้วแทงฝ่ายหญิงเป็นการป้องกันตัวแต่แทงไป ยี่สิบ กว่าแผล
ฮะ
จนเสียชีวิตคาบ้านพักย่านบางชันไปติดตามคดีนี้กันครับ
พ่ออยากพูดอะไรไหมคะ
ทอยทอยครับคุณผู้ชมครับหรือว่านายธนพัฒน์ชนะกุลพิสารอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเป็นนักแสดงซีรีส์ดังของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ก่อเหตุใช้มีดปลอกผลไม้แทงนางสาวชัดสรันหรือว่าพิมพ์ซึ่งก็คือแฟนสาวอายุ ยี่สิบห้า เสียชีวิตที่บ้านพักย่านบางชันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทอยทอยเนี่ยก็อ้างกับตำรวจนะว่าทะเลาะกันไงทะเลาะกันมีปากเสียงกันแล้วฝ่ายหญิงเนี่ยไปหยิบมีดที่ห้องครัวขึ้นมาพยายามที่จะทำร้ายเขาก็เลยแย่งมีดทำให้มีดเนี่ยไปถูกผู้ตายจนเสียชีวิตแต่พอตรวจสอบแล้วเนี่ยคือตำรวจบอกว่ามีบาดแผลถูกแทง ยี่สิบ แผลที่หน้าอกอะ
โอ้ย
ดังนั้นมันพูดยากอะใช่ไหมพูดยากจริงๆก่อนนำตัวทอยทอยไปสอบสวนต่อที่โรงพักสน.คันนายาวแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับต่อมาทอยทอยก็ขอใช้สิทธิ์ให้เจ้าหน้าที่พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจนะครับนักข่าวก็พยายามสอบถามว่ามีอะไรอยากพูดหรือเปล่าก็ได้รับคำตอบเพียงสั้นๆว่าไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ครับคำพูดบางคนมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว
ฮะ
พ่ออยากพูดอะไรไหม คะ พ่ออยากจะพูดอะไรไหม
คำพูดบางคำไม่ต้องพูดก็ได้ครับ ไม่ต้องพูดก็ได้ครับ เพราะว่าคำพูดบางคนมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว
อยากบอกอะไรกับพิมพ์ไหม
อ่ะทีนี้ก็มีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับทอยทอยก็คือผู้จัดการส่วนตัวครับผู้จัดการส่วนตัวคือคุณแอมมี่เอมมี่แม็กซิมนะครับนางสาวอมรวรรณสิริกิติรัตน์ ก็เดินทางไปที่สน.คันนายาวพร้อมด้วยทนายเจมส์ครับทนายเออทนายนิติธรแก้วโตก็มีการไปเตรียมยื่นขอประกันตัวทอยทอยเอมมี่ก็บอกนะว่าวันนี้มาเยี่ยมในฐานะพี่สาวทอยทอยก็คุยกับเอมมี่แล้วคุณเอมมี่ก็บอกว่าเนี่ยทอยทอยก็ยอมรับกับฉันนะว่าทอยทอยก่อเหตุแทงแฟนสาวจริงแต่รายละเอียดอื่นๆยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยเพราะว่าทอยทอยร้องไห้ตลอดเวลาเอมมี่ก็บอกนะครับแล้วก็เล่าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าเธอเนี่ย เพิ่งเซ็นสัญญารับทอยทอยเป็นดาราในสังกัดของเธอเมื่อวานนี้ครับ
ฮะ
เพิ่งเซ็นสัญญาเลยสดๆร้อนๆหลังจากก่อนหน้านี้ช่วงสองเดือนที่ผ่านมามีการทำงานร่วมกันได้ประมาณสองเดือนซึ่งตอนที่เริ่มทำงานด้วยกันประมาณสองเดือนทอยทอยยังไม่ได้คบหากับผู้ตายทราบว่าเพิ่งคบหากันเป็นแฟนเนี่ย ยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาเท่านั้นเองยังไม่ครบเดือนเลยครับโดยที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่า
เออ
เออผู้ตายคล้ายๆกับไม่พอใจที่ทอยทอยทำงานวงการบันเทิงเหรอแล้วน่าจะกลายเป็นเป็นปมเหตุของการทะเลาะวิวาทกันนำมาสู่การเสียชีวิตครั้งนี้ครับ
เมื่อวานเองค่ะ เพิ่งเซ็นเมื่อวานแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนหัว ไอ จี Facebook เป็นเป็นชื่อเอมมี่เองค่ะ ก็ไม่ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ไม่คิด
เราเคยรู้เรื่องของผู้หญิงคนนี้มาก่อน
ไม่เคยเลยค่ะ น้องเพิ่งคบกันคือก่อนหน้านี้น้องอยู่กับเรา เอมมี่พาน้องไปทำงานทุกที่น้องบอก มีแฟนไหมบอกคุณแม่นะบอกแม่หนูไม่มีหนูไม่มีค่ะ
อืมค่ะ
อย่างตอนนี้สภาพจิตใจน้องเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยน้องร้องไห้ตลอด
อืม
คือน้องบอกอารมณ์ชั่ววูบจริงๆ
หนูยังไม่ได้คุยอะไรแบบลึกมากมายขนาดนั้นแค่บอกน้องว่าตั้งสติตั้งสตินะแม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเพิ่งเซ็นเมื่อวาน
แล้วก็หลังจากให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไม่นานคุณเอมมี่เป็นลมไปเลยฮะ
ครับ
คือหมดสติไปเลยเนี่ยตามภาพที่เห็นเนี่ยครับคือเครียดนะฮะ
ครับ
ตำรวจก็เลยต้องแจ้งให้รถกู้ภัยเนี่ยมารับตัวคุณเอมมี่แล้วก็ส่งโรงพยาบาลไป ในขณะที่ทนายเจมส์ทนายความชื่อดังเนี่ยนะครับระบุว่าเดินทางมาในฐานะที่ปรึกษาของบริษัทของคุณเอมมี่เขาแล้วก็เปิดเผยบอกว่าจะช่วยยื่นประกันตัวของทอยทอยเนี่ยในชั้นศาลวันพรุ่งนี้ครับคาดว่าน่าจะต้องใช้หลักทรัพย์ประมาณสัก ห้าแสน บาท และทนายเจมส์เนี่ยยังบอกอีกว่าจากการพูดคุยกับทอยทอยครับนักแสดงหนุ่มนั้นรู้สึกเสียใจหลังเกิดเหตุ แล้วหลังจากที่เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเขาเองคือคนที่โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะเพื่อให้รถพยาบาลนั้นมารับแฟนไม่ได้ตั้งใจหวังจะให้แฟนตาย
เขาอันนี้อันนี้พี่ยังไม่ได้ถามชัดเจนว่าสาเหตุที่มาที่ไปมันอะไรมันจะรุนแรงอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาบอกในอย่างหนึ่งก็คือ ยี่สิบแผลเนี่ยผมผมว่าไม่ใช่นะ ผมว่าไม่ใช่ยี่สิบแผลนะที่ที่ที่ทำนะแต่คือน้องถามว่าน้องมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วผมจำไม่ได้ครับ ไม่แน่ใจว่ามันเกิดเยื้อแย่งหรือเปล่าแต่ตามตัวน้องก็มีบาดแผลเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าแผลนั้นมันเกิดจากอะไรนะ เนี่ยต้องก็ต้องให้ทางตำรวจส่งไปตรวจร่างกายเหมือนกันครับ คือทะเลาะกันนะมันมี
ทีมข่าวช่องวันสามสิบเอ็ดก็สอบถามไปยังแม่ของผู้ตายแล้วฮะขณะกำลังขึ้นรถเพื่อนำเสื้อผ้าตัวโปรดไปเปลี่ยนให้ผู้ตายนะฮะ ไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแม่ยอมรับว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วไม่ต้องการบอกสิ่งใดกับผู้ก่อเหตุขอปล่อยให้เป็นเรื่องของเวรเรื่องของกรรมไม่ขอพูดถึงผู้ตายเพราะสุดท้ายลูกก็ไม่ได้ยินอยู่ดีฮะ
อยากจะบอกอะไรแก่ลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายไหมครับคุณแม่
บอกได้เขาก็ไม่ได้ยินค่ะ
ครับให้อภัยกับการกระทำผู้ก่อเหตุไหมครับแม่
ค่ะใช่ค่ะ
สุดแท้แต่เวรกรรมนะลูก
ให้เวรกรรมผู้ตัดสินนะครับ ขอบ ขอบคุณครับคุณแม่เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ทางด้านของนางสาวเหมยนะคะเป็นรุ่นพี่คนสนิทของผู้ตายยืนยันค่ะว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งจะคบหากันได้แบบแป๊บเดียวเองไม่ถึงเดือนเลยนะคะแล้วก็ไม่เคยทะเลาะหรือว่ามีปากเสียงกันมาก่อนกระทั่งวันเกิดเหตุแต่ว่ารุ่นพี่คนสนิทของผู้ตายเนี่ยเขาบอกนะคะว่าผู้ตายป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานานหลายปีและมักจะมีอารมณ์รุนแรงเวลาอาการป่วยกำเริบหรือว่ามีบางสิ่งมากระทบต่อจิตใจ ทีนี้ที่ผ่านมาผู้ตายก็ไม่เคยถูกผู้ก่อเหตุขู่ฆ่าหรือว่าโทรศัพท์มาระบายเรื่องต่างๆให้ฟัง แล้วก็ตอนยังมีชีวิตอยู่ ผู้ตายจะเป็นผู้ดูแลผู้ก่อเหตุในด้านต่างๆนะคะ เช่นเรื่องการเงิน ในขณะที่ผู้บ้านของผู้ตายนะคะ บอกแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงของทั้งสองคนน่ะคือผู้ก่อเหตุกับผู้ตายทะเลาะกัน แต่ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร แล้วก็บอกนะคะว่าตั้งแต่ฝ่ายชายมาอาศัยอยู่กับฝ่ายหญิง ทั้งสองคนมักจะทะเลาะกันอยู่เสมอ เฉลี่ยอาจจะอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง
อืม
แล้วบางครั้งเนี่ยฝ่ายหญิงก็ไล่ฝ่ายชายออกจากบ้านด้วยนะคะอันนี้คำบอกเล่าของเพื่อนบ้าน
อื ม
ครับ
ฮะ
อ้าวมาที่บาดแผลบนร่างกายของผู้ตาย ยี่สิบ แห่งหน่อยนะคะ
อืม
พันตำรวจเอกวาสุเทพคงกล่อม ผู้กำกับการสน.คันนายาวค่ะ บอกว่าจริงๆแล้ว แผลตามร่างกายของผู้ตายเป็นแผลตื้น
อ๋อ ไม่ใช่แผลแทงลึก
ไม่ลึกนะคะ ไม่ใช่แทงลึกๆ คือพูด ยี่สิบ แผลเนี่ย
ครับ
คือแผลตื้นไม่ใช่แผลลึกอ่ะทีนี้ก็ต้องมารอผลตรวจว่าแผลไหนทำให้เสียชีวิตกันแน่
อืม
ส่วนสาเหตุที่มีการแย่งมีดกัน ผู้ก่อเหตุเนี่ยยอมรับนะคะว่าตกใจ พยายามจะปัดมีดทิ้งลงพื้น แต่ผู้ตายเนี่ยยังเข้ามาทำร้าย ก็คือว่ามาหยิกมาข่วน ก็เลยคว้ามีดที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมา แล้วก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบ ลงมือก่อเหตุแทงค่ะ
ได้บอกไหมคะว่าผู้หญิงแทงตัวเองด้วยหรือเปล่าแบบ
ไม่พูดครับไม่มีครับ
อ๋อไม่ได้มีพูดตรงนั้น
นี่มันน้ำเดียวฮะมันจะมาช่วยแทงกันได้ไงมันก็แบบว่า คือถ้าเขาแทงแล้วผู้หญิงจะมาช่วยแทงอีกมันก็มันก็ขัดกับข้อเท็จจริงนะครับดูจากสภาพศพแล้วก็มัน ตื้นนิดเดียวฮะ
จำนวนแผลค่ะลักษณะของแผลมันมีส่วนทำให้คดีรูปคดีมันดูรุนแรง
คือคือจำนวนแผลมันก็บ่งบอกของพฤติกรรม ถูกไหมฮะแบบถ้า จำนวนแผลเยอะมันก็หมายถึงว่า action มันก็เยอะ การกระทำมันก็เยอะตามไป
ท่านครับเอาให้ให้เอาให้ให้สิ้นสงสัยว่าตกลงคือผู้ต้องหาคือรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือ
ในชั้นนี้นะครับก็
เบื้องต้นตำรวจจะคุมตัวทอยทอยไปขออำนาจศาลอาญามีนบุรีฝากขังในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ข่าวนี้ครับ ส่งผลให้แฮชแท็กทอยทอยเนี่ยขึ้นติดเทรนด์
อืม
Twitter เลยครับ ในเวลาอันรวดเร็วเลย แล้วก็มันดราม่าบานปลายเพราะว่าอะไร เพราะว่ามีบางคนมีกลุ่มแฟนคลับเนี่ยกลุ่มหนึ่งเข้ามาให้กำลังใจ มีการพูดข้อความว่ามีทั้งทุกคนมีดีไม่ดีพลาดแล้วอย่าทำซ้ำจะรักและสนับสนุนติดตามผลงานตลอดไป บางรายก็บอกว่าสู้ๆนะคนเก่งยัง support เสมอไป แต่ว่าทางอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะบอกบอกว่าคือ
อืม
คือสิ่งที่ทอยทอยทำคือการฆ่าแฟนตัวเองตายเนี่ยเท่ากับคุณไปให้กำลังใจคนร้ายหรอ
อืม
บางส่วนก็บอกว่าอยากให้แฟนคลับเห็นใจเหยื่อบ้างนะ เขาก็เป็นผู้เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ต้องให้ความเห็นใจด้วยนะ
อืม
และที่บอกว่าสู้ๆคือดาราต้องสู้กับอะไร ตอนนี้เขาคือคนร้าย คนร้ายที่เป็นฆาตกรฆ่าคนครับ
ครับ
อืม
อืม
ล่าสุดญาติก็เดินทางไปรับศพนะครับของเนี่ยเนี่ยตัวของฝ่ายหญิงนะครับนางสาวชัชรันเนี่ยครับแล้วก็ตามภาพที่เห็นอยู่นะครับ
ฮะ ครับ อ่านี่นี่นี่ รับศพเนี่ยนะฮะ
ก็บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแน่นอนนะครับ
ครับ อ่ะแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียแล้วก็ดูกันต่อไปว่ากระบวนการทางกฎหมายนั้นจะแสดงภาพให้เห็นชัดว่ายังไงมันเกิดจากอะไรกันแน่
ครับ อืม และสรุป ยี่สิบ แผลเนี่ยแผลไหนที่ฆ่าและแผลลึกเนี่ย
อืม
อืม
จริงๆที่เป็นแผลที่เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ปัดตัดตัดปาดเนี่ยมีกี่แผลกันแน่ต้อง
ครับ
ค่ะ
รอดูรายละเอียดคดีหน่อยครับ
อ่า ฮะ ต้องดูนะเพราะว่าคือไปอ่านว่าสมมติว่าแทงยี่สิบแผลเดี๋ยวหลายคนอาจจะนึกว่า
โอ้
ฟังดูแบบ
มิดทั้งยี่สิบ
ยี่สิบแผล
เออ
ด้ามมิดมิดมิดหมดเลย
เออ ครับ
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่นะ
อืม
เพราะเมื่อกี้คุณตำรวจก็บอกว่าแผลตื้น
ใช่ แผลตื้นหน่อย
รอดูรายละเอียดใช่
อ่า
อ่ะเดี๋ยวรอดูชัดเจนว่านับกันว่ายังไง
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่เสียชีวิตเนี่ยคือแทงตรงไหน
แผลไหนแล้วกี่แผลนะครับอืม
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ